คุณผู้ชมเคยลอยคอในทะเลนานสุดเนี่ยกี่ชั่วโมง
อืม
15 ชีวิตนี้ต้องลอยคออยู่กลางทะเลถึง 7 ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากว่าเรือประมงเนี่ยจะออกไปตกปลา แต่ปรากฏว่าเรือมันดับนะครับ สักพักหนึ่งเนี่ยเรือเอียง แล้วก็ค่อยๆที่จะล่มจมลงกลางทะเล แต่ละคนต้องลอยคอแบบนี้ย้อนดูคลิปกันหน่อยนะฮะ นี่ภาพของผู้ประสบภัยเนี่ยนับ 10 คนเลยนะครับ เกาะทุ่นโฟมลอยอยู่กลางทะเล หลังเรือประมงเนี่ยล่มครับ ระหว่างเกาะล้านนี่ครับที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ห่างจากชายฝั่งพัทยา 15 ไมล์ทะเลหรือประมาณสัก 30 กิโลเมตร นานนะ 7 ชั่วโมงนี่คือเราตัวซี่ตัวสั่นเลยนะ
นาน ใช
แล้วบางทีบางคนจะกลัวแบบเอ้ยใต้น้ำมันมีอะไรไหมแล้วคลื่นจะยังไงบ้าง
่ ถูก ชูชีพใส่ครบทุกคนไหมอะ
ใช่นี่ฮะกู้ภัยทางทะเลเมืองพัทยาแล้วก็ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลชลบุรี รีบนำเรือเร็วไปช่วยเหลือ แล้วก็ช่วยได้ทั้งหมดเนี่ยรวม 15 คน ตอนประมาณสัก 4 โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะทีนี้สอบถามคนที่อยู่บนเรือนะคะชื่อว่าคุณณัฐวุฒิเขาก็ให้ข้อมูลเขาบอกเขาออกมาจากท่าตอน 7 โมงเช้าเลยกะว่าจะไปตกปลากันที่เกาะมารวิชัยค่ะทีนี้พอ 9 โมงปั๊มน้ำเรือมันดับ
เอา
ไตเรือก็เลยเอ้าต้องซ่อมมาสิก็เร่งซ่อมปรากฏไอ้ระหว่างที่ซ่อมอยู่อ่ะเรือมันเอียงน้ำเข้าแล้วก็จมลงแต่ที่เมื่อกี้ถามว่าทุกคนใส่ชูชีพไหมเขาบอกใส่อยู่แล้ว มีไม่ใส่อยู่3คน
3 คน <laughs> ใส่ไม่ครบเอาง่ายๆ
3 <laughs> คนใส่อยู่แล้วแต่มีไม่ใส่อยู่3คนนะคะก็เลยพยายามลอยตัวแล้วก็หาอะไรมาเกาะไว้อะค่ะจนกระทั่ง 4 โมงเย็นน่ะเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยได้อะแต่หลายชั่วโมงอยู่นะคุณ
ใช่ไงฮะ7 ชั่วโมงรวมๆแล้วอ่ะ
ลองฟังดูค่ะ
ครับ
คือจะไปตกปลากันใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือจะไปเข้าเกาะครับ จะถึงเกาะอยู่แล้วไต่เรือเขาไปซ่อมเครื่องครับ ซ่อมไปซ่อมมาไม่ได้คัดหัวเรือเมื่อเลยโดนขึ้น
อ๋อโดนขึ้นแล้วน้ำเข้า
พลิ กซ้าย ใช่ครับ
ออกไปแล้วกี่โมงครับที่ออกไป
เรือออกประมาณ7:10ประมาณ7:20ประมาณนี้ครับ
แล้วล่มตอนกี่โมง
ใช่ ประมาณ9 โมง
9 โมง
โอ้โหตั้งแต่
ตั้งแต่9 โมง
9:30 9 โมง 9:30ประมาณนี้ครับ แล้วก็ประมาณที่มารับก็ประมาณ 4:50ประมาณนี้4
4 โมง
โมง 4:50ประมาณนี้ครับ
แต่เช้า9 โมงอะครับ
ใช่9 โมงเช้าครับ
แล้วทำตัวไงรอดตัวไงเกาะเลยใส่ชุดชีพกันไหม
มีชูชีพไม่มีชูชีพอยู่2 คนครับแล้วที่เหลือก็มี3 คนไม่มีชูชีพแล้วก็มีถังน้ำแข็ง ที่เตรียมไป
เวลาที่นั่งเรืออยู่แล้วถ้าสมมุติว่าเรือมันดับเนี่ยอันตรายที่สุดก็คือเรือมันจะเจอคลื่นลมถูกไหมครับแล้วคลื่นมันจะซัดไปซัดมาเรื่อยๆพอเรือเราไม่สามารถที่จะหันทิศทางไปต้านลมตามลมอะไรได้มันก็เลยล่มได้ง่าย
ค่ะ อืม
มันถึงเป็นแบบนี้นะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่นำผู้ประสบภัยทั้งหมดเนี่ยกลับเข้าฝั่งได้แล้วอย่างปลอดภัยทุกคนก็มีอาการหนาวสั่นนี่ฮะหมดแรงแต่ว่า รู้สึกตัวดีทุกคน ยกเว้นแต่เรือที่หมดสตินะครับเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาต่อครับ
ค่ะ
วิเดชะบุญจริงๆเลยนะจะไปตกปลาแล้วเจอแบบนี้
โชคดี ค่ะทีนี้นักข่าวได้ไปสอบถามนะคะผู้ประสบภัยอยู่คนหนึ่งเขาก็เล่าให้ฟังพอออกจากฝั่งไม่นานน่ะเครื่องยนต์มันดับเนี่ยคนนี้ค่ะเขาบอกเครื่องมันดับหลายครั้งจนผมใจเสียเหมือนกันนะ
โอ้
แล้วคลื่นลมในทะเลอะพี่มันแรงมากเลยอ่ะพอเครื่องดับไตเรือก็ซ่อมดับทีก็ซ่อมทีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อนเล่าเลยทุกคนก็ลอยคอกันผมก็ลอยคอเจอกระเป๋าใบหนึ่งมันลอยอยู่ไงข้างในมี
นี่ไง
iPhone ก็พยายามโทรศัพท์แจ้งสัญญาณมันก็แหมนะไอ้หน้าสิวหน้าขวานนี่ก็ขาดขาดหายหายหลายต่อหลายครั้งเกือบตายนะผมอ่ะฟังดูค่ะ
ครับ
ติดต่อ10 ที10 กว่าทีนะติดต่อ191แล้ว11669เขาก็เหมือนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเขาก็วางสายพูดไม่ค่อยรู้เรื่องโทรหาไอ้เนี่ยตำรวจคือปฏิเสธหมดเลย191อ่ะคือปฏิเสธหมดเลยคือ ไม่ได้ปฏิเสธคือพูด แจ้งอะไรแจ้งอะไรเขาก็วางสายเลย พอถามอีกทีบอกพี่เรือผมล่มเนี่ยช่วยคนก่อนเขาบอกว่าเรือล่มที่ไหนอะไรตัดสายผมอีก10 นาทีอ่ะจนพวกผมร้องไห้แล้วว่าผมกูห่วงเพื่อนว่า ไอ้ผมอ่ะคิดว่าผมอ่ะรอดแต่ผมว่าห่วงเพื่อนหมด ใช่
นี่ครับในที่สุดสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ตอนบ่าย3
เนี่ย
โมงนะครับก็หลังจากที่ผ่านไป1 ชั่วโมงเขาบอกว่ารวมๆแล้วตั้งแต่เรือล่มตอน9 โมงจนถึงเจ้าหน้าที่มาช่วยตอน4 โมงเย็นทุกคนต้องลอยคออยู่กลางทะเลเนี่ยนานถึง7 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ
อือหือ
นี่ เรือเนี่ยมันไม่ได้ขับกันง่ายๆนะคุณคิงบุรพาบอกเอาจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตรวจสอบเนาะ
ใช
เช็คสภาพให้ดีเรื่องของเรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือชูชีพต้องมีอยู่บนเรือนะครับ
่ ค่ะ